Image Talk ภาพสร้างแบรนด์กับโค้ชพี่ใยสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ การสะกดใจคนจำได้ไม่ลืมมีเคล็ดลับอย่างไรบ้าง เคยไหมคะ ที่เรา เคยบอกอะไรบางอย่างกับใครไป แล้วปรากฏว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะบอกผิดไป จนทำให้เกิดความขัดแย้งกันนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าไม่เชื่อเราด้วย แถมเกลียดขี้หน้าเรามากขึ้นไปอีก ถ้าเรารู้ ใน3เคล็ดลับนี้นะคะ น่าจะเป็นการที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ แล้วก็จะทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่น รวมทั้งทำให้คนที่ฟังเรานะคะ รักเราและเชื่อเรามากขึ้นด้วย อยากรู้แล้วตามไปเลยค่ะ วันนี้โค้ชพี่ใยจะมาคุยกันในเรื่องของ 3 ตัวเลขนะคะ ที่ทรงพลัง ถ้าเราเข้าใจ 3 ตัวเลขนี้แล้ว แล้วเราเอามาฝึกใช้รับรองได้ค่ะ ว่าคุณจะเป็นที่รักของ คนอีกมากมายนะคะ ที่คุณต้องการจะสื่อสารด้วย ใช่แล้ววันนี้โค้ชพี่ใหญ่จะคุยในเรื่องของ การสื่อสารระดับบุคคล ซึ่งสามารถเอาไปใช้ในทุกวงการทุกอาชีพเลยนะคะ เวลาเราสื่อสารออกไปเนี่ย เราสื่ออะไรไปบ้าง อันแรกเลย เราสื่อด้วยคำพูดถูกไหมคะ อันที่สองสื่อด้วย น้ำเสียง และอันที่สามเราสื่อด้วยภาษากาย 3 อย่างนี้ ให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะ อย่างคำพูดของเรา การที่เราจะพูดอะไรออกไป มันเกิดจากการที่เราใช้สมองในการที่จะคิดคำพูดนั้นๆนะคะ แล้วก็ส่งออกไปให้ผู้รับสารได้ยินได้ฟัง แต่อย่าลืมนะคะว่า คนเราอ่ะ เขาจะรับรู้สิ่งต่างๆที่เราส่งออกไปเนี่ย เขาจะรับรู้ด้วยอารมณ์และความรู้สึกและจากประสบการณ์ของเขา เพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำเสียงจึงเป็นตัวบอกอารมณ์และความรู้สึก ในคำพูดที่เราจะส่งออกไป และเวลาเราพูดเราไม่ได้ยืนนิ่งๆเป็นหุ่นนะคะ เราก็จะมีกิริยาท่าทางอิริยาบถต่างๆ เคลื่อนไหวไปตามสิ่งที่เราจะสื่อ นั่นหมายถึงว่าเราเคลื่อนไหวหรือเราแสดงออกไปเนี่ยเป็นปฏิกิริยาตอบสนองตามความรู้สึกและอารมณ์นั้นๆ มาดูน้ำหนักของเขานะคะ อันนี้ผ่านจากการศึกษาวิจัยนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นตัวเลขที่ยกขึ้นมาลอยๆ เป็นการศึกษาวิจัยที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในช่วง ต้นคริสตศักราช 1970 นะคะ จนวันนี้ผ่านไปเกือบ 50 ปีละ แต่ ตัวเลขนี้ผลการวิจัยนี้ก็ยังสามารถใช้มาได้อย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน อันนี้เราเรียกว่าเป็น Rule of Personal Communication ซึ่งเป็นการวิจัยโดยดร.อัลเบิร์ต เมฮาเบรียน ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยของแคลิฟอร์เนียในรัฐลอสแองเจลิสนะคะ อันนี้เขาบอกมาค่ะว่า ด้วยคำพูดของเราอะที่เราส่งออกไปอะค่ะ มีน้ำหนักในการที่จะทำให้การสื่อสารน่ะบรรลุผลเนี่ยอยู่ที่ 7% ตัวเลข 7 ตัวแรกมาแล้วนะคะ ต่อไปตัวเลข 38% อันนี้เป็นน้ำหนักของความสำคัญในเรื่องการสื่อสารเนี่ยอยู่ที่น้ำเสียง และที่เหลือ 55% เขาให้ความสำคัญไปที่ภาษากาย 7 38 และ 55 จึงหมายถึงเป็นเปอร์เซ็นต์ของความสำคัญ ในเรื่องของการสื่อสารที่จะทำให้คนฟัง รู้สึกเชื่อเราชอบเรา แล้วก็อยากติดตามเรา อันนี้คือถ้าเรารู้ตรงนี้แล้ว เราจะเข้าใจค่ะว่าวันเนี้ยเรากำลัง ส่งสารไปยัง คนของเรา ด้วยวิธีการไหนเป็นหลักนะคะ บางครั้งเนี่ยทำไมเราถึงคิดว่าโอ้เราพูดออกจะดีดีแต่ทำไมคนถึงไม่คล้อยตามเราหรือไม่รู้สึกอินไปกับเราเหตุผลเพราะนี่ค่ะเรากำลังจะขาดอีก2ข้อไหมในเรื่องของน้ำเสียงหรือภาษากายที่ไม่สอดคล้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแบ่ง3ส่วนนี้ออกมาเราจะเห็นนะคะว่าในเรื่องของคำพูดหรือเนื้อหาตรงนี้ค่ะมีเปอร์เซ็นต์อยู่แค่ 7% เป็นเรื่องของภาษา แต่ที่เหลืออีก 93% ที่เป็นเรื่องของน้ำเสียงและภาษากาย ตรงนี้ถือว่าเป็นอวัจนภาษา ซึ่งเป็นการสื่อสารโดยไม่ได้ใช้ตัวหนังสือหรือคำพูด แต่เราสามารถตีความ จากสิ่งที่เราได้ยินและเห็นด้วยตาเนี่ยออกมาเป็นความรู้สึกนะคะ งั้นตรงนี้เห็นไหมคะ เปอร์เซ็นต์เนี่ย ค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะเลยในแง่มุมของเนื้อหากับมุมของอารมณ์และความรู้สึก ถ้าเราเน้นขายตัวหนังสือ นะ เน้นขายตัวหนังสือหรือขายคำพูด เราอาจจะ ชินกับการที่เราเห็นนักเขียนนะคะ นักเขียนที่เขาเขียนหนังสือออกมา บางอันก็ขายดีเป็น bestseller แต่บางอันทำไมก็ขายไม่ได้นะคะ เหตุผลเพราะว่าการใช้พลังของตัวหนังสือ อาจจะยังไม่โดนใจผู้บริโภคนะคะ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะเติบโตในอาชีพนั้นได้ ทีนี้มาดูสำหรับในโลกยุคนี้นะคะ โลกออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียเนี่ย การใช้คำพูดหรือการใช้ตัวหนังสือเนี่ยในการที่จะ present สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อโพสต์ลงไปในช่องทางแต่ละมีเดียของเราใช่ไหมคะ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ถ้าเรา นำเสนอแต่คอนเทนต์อย่างเดียว ผู้เสพหรือผู้บริโภคก็จะได้รับเขาเรียกจะได้รับสารจากเราเนี่ยเพียงแค่ 7% แต่มันหายไปตั้ง 93% ถูกไหมคะ งั้นเราอาจจะเพิ่มนะคะ อยากจะเพิ่มทำให้ผู้ติดตามเราเนี่ยได้รับสาระสำคัญจากสิ่งที่เราอยากจะสื่อ เราก็สามารถอาจจะทำเป็นคลิปเสียง ใส่เสียงเข้าไปค่ะ นะ เป็นเสียงที่แสดงเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก จังหวะในการพูดหนักเบาหยุดบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถได้รับ สาระสำคัญจากสิ่งที่เราอยากจะสื่อเนี่ยผ่านน้ำเสียงของเรา ซึ่งจะทำให้มีพลังในการสื่อสารเพิ่มขึ้นเป็น 45% นะ จากเดิมคำพูดอย่างเดียว 7 แต่วันนี้พอเราบวกน้ำเสียงไปอีก 38% รวมออกมาเป็น 45% แต่ว่า ถ้าเราอยากจะให้การสื่อสารของเราเนี่ยเข้าไปนั่งในใจคนให้เขาจำเราได้นะคะ เราจำเป็นต้องเอาภาพเข้าไปด้วยค่ะ อาจจะเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระที่เราต้องการสื่อหรือตัวเราเองก็ได้ค่ะ ตัวเราเองในฐานะที่เราเป็นวิทยากรหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีภูมิความรู้ในด้านนั้นๆ ออกมาเป็นคนเล่าเรื่องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเราก็เลยสามารถอาจจะทำเป็นรูปแบบของวิดีโอ หรือการออกมาไลฟ์มาแพร่ภาพสด หรือใน YouTube อย่างเงี้ยเป็นต้น จะเห็นไหมคะว่าในลักษณะแบบนี้มีทั้ง 3 องค์ประกอบในการสื่อสารครบถ้วน นั่นคือมีทั้งคำพูด มีทั้งน้ำเสียง และมีทั้งภาพนะคะ ตรงนี้ค่ะเลยทำให้ถือว่าในการที่จะสื่อสารออกไป ครบ 100% เห็นหรือยังคะว่าวันนี้เราอยากที่จะเข้าถึงคนในระดับไหน อยู่ที่เราเลือกนะคะ เราจะเลือกการสื่อสารแบบคำพูดอย่างเดียวก็ได้ หรือจะใช้เสียงด้วยและเอาภาพประกอบด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราต้องไปฝึกนะคะ ในทักษะแต่ละด้านเนี่ยวันนี้ มีการสอนอยู่แล้ว ใครไม่เป็นตรงไหนเราไปฝึกให้เราชำนาญขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ทำไมในเรื่องของอวัจนภาษาหรือภาษากาย จึงมีความสำคัญมากนะคะ ลองนึกดูดีๆนะคะ ในเรื่องของภาษากายเนี่ยสื่อสารทั้งสีหน้าแววตานะคะ การสัมผัสทางสายตา การสัมผัสทางร่างกาย การเคลื่อนไหวต่างๆ การวางมาดหรือแม้กระทั่งรวมถึงการแต่งกายนะคะ ที่เรียกง่ายๆคือภาพลักษณ์ของเรานั่นแหละค่ะ ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ทั้งตัวเราเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ และเวลาคนเห็นเราเนี่ยแค่ใช้ประสาทการมองเห็นเนี่ยเขาเห็นปุ๊บ ก็จะตีความผ่านเข้าสมองแปลออกมาเป็นความรู้สึก การตัดสินใจของเขาที่มีกับคนพูดเลยทันทีนะคะ แต่ในขณะที่เสียงหรือน้ำเสียงเนี่ยเวลาเราพูดออกไปก็จะไปกระทบโสตประสาทการได้ยินอย่างเดียว แล้วก็ไปตีความนะคะ ก็เลยมีความสำคัญในระดับรองลงมา เพราะใช้เรื่องของน้ำเสียงเป็นตัว ตัดสินนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของคำพูด คำพูดเนี่ยการที่เราพูดออกมาเขาใช้สมองเป็นการคิดนะคะ เวลาพูดออกไปแล้วก็ไปกระทบประสาทสัมผัสการได้ยินนะคะ คนฟังก็จะเอาเข้าไปแปลผลอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเห็นนะคะว่า ภาษากายตรงนี้เขาเป็นพื้นที่ใหญ่ <laughs> แล้วมีหลายองค์ประกอบมากๆเลย จึงทำให้เปอร์เซ็นต์ของการที่มีความสำคัญในการสื่อสารจึงสูงมากถึง 55% และ ลองคิดตามนะคะ หากวันนี้ภาษากายของเราเนี่ย เคลื่อนไหวไม่สอดคล้องกับคำพูด เชื่อไหมคะว่าคนเลือกที่จะเชื่อภาษากายมากกว่าคำพูดของคุณ ต่อให้พูดดียังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าภาษากายหรือน้ำเสียงขัดแย้งกัน คนจะไม่เชื่อในคำพูดของเราแน่นอน อันนี้คือเป็นเรื่องจริงที่แต่ละคนน่าจะมีประสบการณ์โดยตรงอยู่แล้วนะคะ วันนี้ พี่ใหญ่จะสรุปให้ฟังค่ะว่า 3 องค์ประกอบหลักในการสื่อสารวันนี้นะคะ ถ้าเป็น จากทางฝั่งต่างประเทศ เขาจะใช้คำว่า 3V of communication 3V มี V อะไรบ้าง ก็จะมี V แรกก็คือเป็น verbal ก็จะตรงกับภาษาไทยก็คือเรื่องของคำพูดน้ำหนักแค่ 7% นะคะ ต่อไปคีย์ตัวที่ 2 คือ vocal vocal เป็นเรื่องของน้ำเสียงนั่นเองนะคะ ก็จะมีความสำคัญในระดับ 38% และสุดท้ายเป็นเรื่องของ visual visual คือการมองเห็นนะ ก็จะเห็นในเรื่องของภาษากายนี่แหละค่ะ มีความสำคัญถึง 55% อยู่ที่ว่าวันนี้ เรา ถนัดทักษะอะไร ทำทักษะนั้นให้ดี แต่อย่าลืมนะคะ ทักษะที่เหลือเราก็ต้องฝึกฝนด้วย เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเป็นคนสื่อสารออกไปแล้ว ได้มีประสิทธิภาพตรงตามวัตถุประสงค์ของเราทุกประการ และที่สำคัญ ทำให้คนอื่นมีความสุขในการที่จะได้ฟังเราเห็นเรานะคะ และก็มอบสิ่งดีๆให้กับ คนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ พวกเราไม่ควรที่จะพลาดนะคะในการที่จะ ฝึกฝนตนเองให้เก่งขึ้นในทุกๆด้านนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะใน episode ต่อไป สวัสดีค่ะ